คนที่ปฏิบัติธรรมเป็นลำดับอย่างน่าอัศจรรย์อย่างอัศจรรย์ ต้องลดกิเลสกามที่กระทบสัมผัสภายนอก รู้จักกิเลสกาม แล้วลดกิเลสกามได้หมด คุณก็ยังมีสัมผัสผัสสะเหตุปัจจัยที่จะให้เกิดกามเนี่ยแต่กามมันหมดจากจิตแล้วเป็นอนาคามี คุณก็ไปลดกิเลสข้างในต่อที่มันเป็นรูป รูปภพอรูปภพเป็นภวะกิเลสเป็นภวะตัณหาคุณก็ไปล้างต่อเพราะคุณยังไม่ล้างอันนี้ออกคุณยังไม่ผ่านภูเขาชั้นนอกคุณจะไปล้างข้างในไม่ มันไม่ได้อย่างที่ว่าเนี่ย นะมันโมฆะจริงๆแม้คุณล้างกามไปหมดแล้ว คุณก็ยังอยู่กับวัตถุกามอยู่กับภายนอกอยู่กับอะไรสักพักใช่ไหมแต่จิตคุณเป็นอุตระจิตคุณอยู่เหนือจิตคุณยิ่งกว่าพวกนี้สามารถมีอำนาจไอ้พวกนี้มันทำอะไรไม่ได้มันจะก่อกิเลสมันจะ มาทำให้เรา เกิดกิเลสอะไรแก่ตัวเองไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ไม่ผัสสะนะศาสนาพุทธเนี่ยแม้ปฏิบัติอนาคามีหรือกิเลสรูปราคะอรูปราคะมานะอะไรเนี่ย ใน อุทธัมภคิยสังโยชน์สังโยชน์เบื้องสูงเนี่ย ก็ยังสัมผัสภายนอกอยู่ แต่กิเลสนอกไม่มีแล้วมันต้องทำกิเลสในต่อไปต่อไปต่อไป มันจึงจะเป็นลำดับเป็นลำดับอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นคนที่ไปหลับตาไม่มีชั้นลำดับพวกนี้เลยนะ มันไม่ใช่พุทธก็ไปทำอยู่ไงเป็นเดรัจฉีโมฆะมันไม่มีการลดกิเลสได้จริงตามลำดับเลย <laughs> มันก็ยากเหมือนกันเนาะผู้ไม่รู้เนี่ย
อยู่ในสูง
แต่ตั้งใจฟังดีๆจะได้ความรู้จะได้ปัญญาจะออกจากเชโกจะออกจากความเฉลียวฉลาดแบบโลกโลกเป็นโลกุตระจะได้ปัญญาฟังได้ดีจะได้ปัญญาเพราะฉะนั้นปฏิบัติศีลยิ่งปฏิบัติเพราะเข้าใจแล้วจึงปฏิบัติศีลมีมรรคผล ก็เจริญอธิจิตอธิปัญญาอธิมุตติลดกิเลสได้มันก็คือได้สมบูรณ์แบบของศาสนาพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะรู้จักกิเลส แล้วก็สร้างพลังงานฌานพลังงานไฟพลังงานที่มีประสิทธิภาพมีพลังงานที่มันมีฤทธิ์มีเดช เหนือกว่ากิเลส ฌานนี่คือปัญญา ฌานอยู่ที่ไหนปัญญาอยู่ที่นั่น ปัญญาอยู่ที่ไหนฌานอยู่ที่นั่น นะ ถ้าไม่มีฌานไม่มีปัญญาฌานนี่ต้องเกิดจากรณะ15ต้องมีศีลและอปนกะ3และปฏิบัติธรรมนี่ไม่มีอปนกะ3เลยพวกที่หลับตาปฏิบัตินั่นน่ะ มันโมฆะหมดเลยอธิบายไม่รู้เอาหลักไหนสูตรไหนของพระพุทธเจ้ามาอธิบายเห็นไหมว่าพอโมฆะนี่มันโมฆะจริงๆนะ
อันนี้อยู่ในโสนทันทสูตรครับอาจารย์
ไม่ใช่ ที่ปัญญา กับศีลล้างมือด้วยมือล้างเท้าแต่โสนสุดอะ
ใช่ โสนทันทสูตร คือ
ปัญญานี่เป็นอานิสงส์ของศีล ไล่ๆมาแต่ละข้อนี่เกิดปัญญา
ใช่ปัญญาเป็นในสองของศีล ปัญญานี่อยู่ใน
ปัญญาสูตร
จรณะ15จรณะ15ปัญญานี่อยู่ในตัวที่7ของสัทธรรม
ครับ
7 11 12เป็นตัวที่
11
7
11ครับ
กับ10 11เป็นตัวที่11นะเกิดปัญญานี่แหละคือฌานที่หนึ่งเริ่มเกิดปัญญาคือฌานทำงาน จัดการกับกิเลสลงไปตามลำดับเรียกว่าฌาน นะ เพราะงั้น พูดให้เป็นแยกว่าฌานกับปัญญา ปัญญากับฌาน มันเหมือนอันเดียวกันนะ
ติดกัน
เพราะมันเกิดปัญญาก็คือมันมีไฟ ล้างกิเลสไฟกำจัดกิเลสแล้วมันก็กำจัดได้มันก็เกิดปัญญา เพราะปัญญาจึงมีฌานฌานจึงมีปัญญาปัญญากับฌานมัน อยู่ด้วยกันมันอยู่แตะกันมันจะเกิดกันเพราะว่ามันทำงานสำเร็จ แล้วมันมาสร้างฌานได้ก็คือเท่ากับสร้างปัญญาเทียบกำจัดกิเลสได้ เห็นไหมอาตมาอธิบายละเอียดละออมากเลยนะ เหมือนกับอาตมา รู้จักพลังงานพวกนี้อย่าง ยิ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางจิตนี่อย่างนี้อาตมาเป็นผู้ที่เข้าใจพลังงานทางจิตมาอธิบายเป็นภาษาไทยง่ายๆให้ฟังแล้วก็สถานะมันอยู่ยังไงมันเกิดใกล้กันยังไงกระทบกันยังไงเกิดทำงานร่วมกันยังไงให้ฟังอย่างเนี้ย จะขนาดนี้ยังไม่เข้าใจนี่อาตมาก็ จนปัญญาแล้ว ที่จะอธิบายธรรมะอาตมาก็ว่าอาตมาอธิบายละเอียดละออขนาด นะ